อ่ะสวัสดีครับฟอลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มี เลขเพื่อนบ้านฟังเล่าวด้วยฟอลี่มื้อนี้นะครับ
ครับ นี่ละมองคิดฮอดหลาย
ฟอลี่งวดก่อนฟอลี่ก็ให้เขาอยู่เนาะ
ฟังเล่านี่ล่ะ
เขาก็หาผลงานว่างวดก่อนให้เบิ่งนะพ่อ
ครับครับ ผลงานของอันที่ผ่านมาครับ
วันที่เท่าไหร่แล้วพ่อ
วันที่เก้าครับ
อืมนะครับสิบเก้า
ของวันที่เก้าเด้อครับเด้อ
อืม
สิพยายามเฮ็ดให้มันดีขึ้นดีขึ้นซุมื้อพัฒนาซุมื้อครับ
ครับผมคือเก้าห้าเนาะ
ครับ
นะครับ พอเรียกให้ว่าสามสองห้านะครับ แปดเก้าหกเลขพิเศษมาศูนย์หนึ่งนะครับ ออกเก้าห้านะงวดก่อนนะครับ
ครับ
มันก็แล้วแต่พี่น้องตัดเอาเนาะนะครับทางหมอเลือกก็ไม่ตุ้ยไก่ตัดเข้าๆให้เบิ่งนะครับ ส่วนเฮามักตัวใดเฮาก็เรียกในชุดหกตัวเขารีจับได้เลยเนาะ
ครับ
จับดีมีสิทธิ์ได้ฮอดสี่ตัวหาตัวนะครับ
ช่วงนี้คิดว่าผู้ลางคนนี่ยามมันเบิ้ลนี่มันมันเสียโอกาส อั่น ยามเลขเบิ้ลมา
อืม
ก็เลยสิหาเลขเบิ้ลแบบว่า เบิ้ลเบิ้ลนั่นมาแรงกว่าหมู่มาติดไว้ให้
อืม
สำหรับผู้คิดว่าอยากเล่นเลขเบิ้ล
มักเลเวลเนาะครับเนาะ
ครับ แต่ว่าพ่อใหญ่ลีมักแต่อั่นซ้ำเซ้าเท่านั้นเดะ
อืม
บ่มักเบิ้ลแนวนั้น
อ่ะเอาตัวเลขของ มื้อนี้เอาไว้นะพ่อ
มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดเนาะนะครับ
ครับมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเลยฝากเลขเบิ้ลไว้นำ
อืม
หาผู้เพิ่นมักเบิ้ลนะ เอ๊ะถ้าเกิดมันเบิ้ลเลขตัวใดมันสิมาแรง
ครับผม
มันมีเลขสองคู่เท่านั้นสิมาแรง คือมีกับสี่สี่กับห้าห้า
อืม ครับ
มาไล่ใส่กันแล้วห้าห้ามาแรงกว่าก็เลยเอาห้าห้ามาใส่ครับ
ครับเลขหกตัวแล้วก็มีศูนย์แปดศูนย์หกห้าสี่เจ็ดนะพอดีเนาะ
ครับครับ
เลยพี่น้องจับคู่ไปเลยก็เลยลองเบิ่งนะครับ สำหรับผู้มักจับคู่เนาะ ตัวแดงนี่คือเป็นตัวเน้นนะเนาะ
ครับครับ
อืมพอลี่จะมักตาไล่ตั้งอะไรนอนเนาะ
ครับ
แม่นพอลี่ตัด
แต่ส่วนมากสิมักไล่ตั้งหลายกว่า
แม่นสำหรับพอลี่ตัดแปดห้าหกเจ็ด แปดหกห้าเจ็ดประมาณนี้แหละพอลี่ตัดแล้วสิว่ามักแดงแต่ว่าน้ำเงินกับรวมดูหลายเทียแล้วเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ น้ำเงินก็มารวมหลายเที่ยแล้ว
กับปัญหาทีมเงื่อนนะครับ
ครับครับ
ผู้ใดมองภาพบอกเลย <coughs> หมอรวยก็ไม่ตื้อไก่ตัดไหนคือเก่าล่ะนะครับ ตัดไหนคร่าวๆให้เบิ่งแล้วก็สิมีตัว เฮาก็สิถามว่าพอลี่มักตัวเด่นตัวใดเฮาก็สิวงให้เนาะ พอลี่
ครับครับ
ไอ้พอลี่มักเด่นฟังตัวใดแล้วพ่อ
มักห้าสี่กับห้าหกครับ
หาสี่กับหาหกเนาะ
ครับครับ
อืมมารวยแถมตัวหนึงมารวยมักแปดเจ็ดได้เหมือนเนี่ย อืม
ติ
ฝากมาผมเรื่อย
แต่ว่ามัน เออ มันก็มีอยู่ในนี้อยู่
อืม เอาไปตัวห้องโชว์พี่น้องเบิ่งกันตัวนะครับ เออหลายตัวเนี่ยก็เรียกเอาเด้อพี่น้องนะครับ อืมมันมีตรง ใดตรงกันในใจพี่น้องก็เรียกเอานะครับ บางที่เฮาขายหลายตัวแน่เพราะว่า มันชุดหกตัวเนาะตัดได้ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวลงใดสิลอง หาวิธีมันหน่อยลงนะครับเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อันนี้กำลังช่วง ช่วงกำลัง เฮ็ดกำลังทำอยู่นะครับก็จะได้โดนมาได้ก็เลยยัง ยังหาตัวล็อกลงล็อกหน่อยๆสุดซะหน่อยเนาะ มันก็มาซ่อมมาหลายเที่ยวก็ โยกหน้าโยกหลังอยู่สลับไปสลับมาอยู่
ครับครับ
มันมานิ่งไหมพอลี่
มันบ่ทันนิ่งแต่ว่ามันก็มีอยู่ในนี้ล่ะ
อืม ครับผม นะครับพอลี่ให้มาตัวเพิ่นมากเลย
ก็สิพยายามเฮ็ดให้มันนิ่งให้ครับ
ตัวพอลี่มากเนี่ยหกห้าห้าหกเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
กับสี่ห้านะครับผมเลยมักแปดเจ็ดด้วยนะครับฝากมานำแปดเจ็ดผมเลยมักนะครับ ตามนี้แหละผู้ใดมักแนวทางพอลี่แคปหน้าจอไว้นะครับจะได้บ่ได้พลาดโอกาสดีๆของแนวทางตามเล่านะครับในวันที่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดนะแม่ตุ้ยเนาะ
แม่น
เออ แม่ตุ้ยบ่มีตัวมักบ่ฝันบ่ ฝันได้ไปแต่ได้กินนี่
ช่วงนี้บ่ค่อยฝันนอนดึก
เด้
<chuckles>
<laughs> พอลี่บ่พานอนเด้อ
ไอ้
เออเพิ่นก็งมเฮ็ดเลขของเพิ่นนั่นล่ะ
โอ
เพิ่น้ก็เปิดโคมส่องหา
ผู้มัก ผู้มักเลขเบิลนี่สิหาเลขเบิลไว้ให้ทุกงวดว่า
อืม
งวดนี้เบิลตัวใดแน่มาแรงแต่สิเอาตัวแรงที่สุดขึ้นมาไว้ให้
อืมอืม
งวดนี้มัน มันเบิลแรงก็มีอยู่ห้าห้าสี่สี่
ห้าห้าสี่สี่เนาะเนาะ
แต่ว่าห้าห้ามาแรงกว่าก็เลยเอาห้าห้ามา
อืม เอาลองเบิ่งพี่น้องเลข เป็นบ้านมันก็มักตำเล่าวนี่แหละแนวมันหาซื้อง่าย นะครับ มันบ่หลายตัวขึ้นแนวอื่นเนาะ
ครับ
อันน้อยก็ยังมี หลายตัวอยู่นะครับเอาพอลี่ลองเอาโชว์คู่กันนะครับอัน กับอันฮานอยเฮาแล้วก็มันอยากเขาต้องกันดีเด้อคู่นี้
อืม แม่นแม่นครับ
อืม
ไอ้มันมักจะกันไปนำกันอยู่ สังเกตเอาว่ามันมีตัวใดตรงกันครับ
อืมอืม ยังไปตัวนั่นไข่ยำลองสิก็ได้
ส่วนมากมัน คันตรงกันแล้วมัน
อ่า
มันอยากแม่นอยู่
นั่นไข่ยำอ่า อันเนี้ย เออ เอาตามนี้นะครับคู่กันเราเบิ่งเดี๋ยวมันซ้ำกันอยู่ในใจก็ลองจับคู่ใส่เบิ่งเด้อนะครับ หาเทียชุดร่วมน้อยกับชุดเล่าเราก็ไปต้องกันดีๆเด้อ
ครับ
นะครับก็ลองเบิ่งแต่ว่า
ส่วนมากมันสิตรงกันนี่ล่ะมันไป
แต่ว่าซ้ำกันมีเจ็ดแปดนะตามลองเลยเบิ่ง
มันมีหกแปดเห็นบ่
อืม
เด้
เออแปดหกก็มี
มันมีหกแปด
หก
เออศูนย์แปดก็ยังมีเนาะเอาแต่
ห้าหก
อืมอืมนะครับ
มันมีหกแปดที่ซ้ำคือคือกัน
นี่แหละเลขซ้ำแล้วก็ก็อยากเขาดีอยู่นะครับฝากไว้
หกแปดศูนย์แปด
อืม สำหรับในทางของ พอลี่เนาะช่วยๆกันมานะครับเอาช่วยทีหนึ่งไปตัวเอา ก่อนจะลงนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ ก็ไม่ได้พลาดโอกาสดีๆของพอลี่เด้อนะครับเรื่องวันนี้ คือมักตัวใดกันเรียกเอาพี่น้องในวงไห้เนี่ยหรือพี่น้องจับคุยเองก็ได้นะครับ ตามชุดหกหลักเล่านี่แหละ เด็กเบิ้ลเราฝากมาหาหาเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ช่วยๆกันมานำแนวทางตามเล่าพอลี่เย็นนี้เด้อนะครับวันที่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดช่วยๆกันมาทุกคนขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันแนวทางดีพี่น้องเอฟซีครับเอาช่วยๆกันมาครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ